นิยายเสียง ชายาบรรณาการ องค์หญิงต้าเก้อจูออกเดินชมสวน ผ่อนคลายการเตรียมงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นางต้องลองสวมใส่ชุดแต่งงานในแบบชนเผ่าซีตานมากมายหลากหลายชุดในที่สุดก็ลงตัวที่จะแต่งงานในชุดที่เรียบร้อยมากๆสำหรับการเตรียมงานวันนี้ก็เลยอยากจะออกมาสูดอากาศหน่อยในความเหนื่อยล้า จึงเดินชื่นชมดอกไม้ ยินดีกับสนมมู่เจียด้วย เพียงได้รับใช้ท่านคานคาแรกก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนางสนมข้างกายมาอย่างง่ายดาย นับว่าท่านมีความสามารถและมีวาสนาอย่างยิ่ง ข้าไม่อาจที่จะเปรียบเทียบกับท่านได้เลย แต่แสดงความยินดีด้วยจริงๆ หญิงสาวที่ถูกคัดเลือกเข้ามาในวังแห่งนี้ แต่ยังไม่มียศถาบรรดาศักดิ์และยังไม่ได้รับการปฏิบัติท่านคาน นางเอ่ยชื่นชมออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่แววตานั้นแฝงไปด้วยความริษยามากมาย เจ้าก็อย่าได้พูดไปใหญ่ ข้านั้นจงรักภักดีกับท่านคานเพียงผู้เดียว ทุกครั้งที่ได้เข้าปฏิบัตินั้น ก็ตั้งใจและมอบหัวใจของข้าให้ท่านทั้งหมด เพียงผู้เดียวเท่านั้น ข้าไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมาย เพียงแค่แสดงความจริงใจออกมาก็เท่านั้นเอง หญิงสาวที่วังหลังต่างแลกแย้มเหมือนกัน ราวกับดอกไม้กว้างใหญ่สักวันหนึ่งพวกเจ้าทั้งหลายก็จะได้รับความโปรดปรานเช่นข้าในวันนี้ สนมเอ้อตัวมู่เจีย นางผู้ประกาศเสียงดังลั่นทั่วสวนเหมือนประกาศกร้าวว่า ข่าวที่นางได้แต่งตั้งได้เป็นคนโปรดแถมยังได้เป็นถึงนางสนมอีกด้วย ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง นางจะอยู่ในเรือนของนางได้อย่างไร ต้องออกมาเฉิดฉายและกระจายข่าวให้ทั่ววังหลังสิ นางถึงจะได้เป็นที่จดจานให้ผู้คนอิจฉาริษยาในตัวของนางที่ได้มีวาสนา ใช่ใช่ใช่ สนมมู่เจียมีใบหน้าที่งดงาม ไม่แปลกใจเลยที่ท่านข่านั้นหมายมั่นที่จะมอบตำแหน่งนี้ให้กับนาง หากทำให้ท่านข่านพึงพอใจได้อีก ข้าคิดว่าตำแหน่งที่สูงส่งกว่านางสนมก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมมือของท่านแล้ว เสียงคำเยินยอปอปั้นเอ่ยชื่นชมดังไปทั่วสวนอุทยานแห่งนี้ ทำเอาองค์หญิงที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดและเพิ่งจะรู้ว่าในวังแห่งนี้ต่างก็มีหญิงสาวมากมายอยู่รอบๆตัวของคนที่จะเป็นว่าที่สามีของนาง ทำให้นางรู้สึกท้อแท้ใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีเลยที่คำว่าผัวเมีย ผัวเดียวเมียเดียวคงจะหายากในพื้นแผ่นดิน ทุกคนล้วนแล้วแต่มีภรรยามากมาย ยิ่งตำแหน่งสูงเท่าไหร่ หญิงสาวงดงามมากมายต่างล้อมหน้าล้อมหลังไปทั่ว ได้ฟังแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้าเสียจริง องค์หญิงคิดในใจว่าว่าที่สามีขององค์หญิงนั้นจะมีใจรักในตัวขององค์หญิงเพียงผู้เดียว แต่ทว่ามันคงเป็นเพียงความฝันอันเพ้อเจ้อที่คิดเข้าข้างตัวเอง และปลอบประโลมหัวใจให้เชื่อมั่นว่าจะได้รับความรักจากว่าที่สามีเพียงคนเดียว แต่มันไม่จริงเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วจะเป็นการแย่งชิงกันทั้งสิ้น องค์หญิงรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตแบบนี้จริงๆ วกวนเวียนไปมาสตรีทั้งหลายที่อยู่ใต้อำนาจของบุรุษชาย ทั้งสิ้นไม่มีอิสระเสรีเป็นของตัวเองเลย ชีวิตนี้ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเท่านั้น แม้นว่าสามีจะมีเมียเล็กเมียน้อย เก็บซ่อนเอาไว้ข้างหลังมากมายเพียงใด หน้าที่เมียหลวงก็คงจะต้องปั้นหน้ายิ้มแย้ม และให้เกียรติสามีทั้งๆที่ในใจนั้น แสนเจ็บซ้ำและทุกข์ทนทรมานเพียงใด ทำได้เพียงแค่อดทนยินดียอมรับกับโชคชะตาที่ไม่เป็นธรรมเท่านั้น นี่ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงแห่งชินไห่ก่อนที่จะมาถึงที่นี่นั้น นางถูกลักพาตัวไปด้วยนะ กับพวกโจรป่า ท่านคิดว่าความสดใสงดงามดอกไม้แรกแย้มของนางนั้นจะคงเหลืออยู่หรือไม่ นี่ขนาดเป็นถึงองค์หญิงนะ ไม่อยากจะคิดเลย หากถวายตัวรับใช้ท่านคาน อย่างไม่รู้สึกละอายใจเลยหรือ หญิงสาวนางหนึ่ง สอดเสียดคำพูดเพ้อเจ้อนินทาว่าร้ายองค์หญิงออกมาอย่างสนุกปาก และหัวเราะชอบอกชอบใจ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลกขบขัน
เจ้าก็อย่าได้พูดไปเสียงดังไปใหญ่ นางเป็นถึงองค์หญิงเชียวนะ ระวังหัวของเจ้าเอาไว้ให้ดีเถิด ถึงนางจะไม่บริสุทธิ์หรือบริสุทธิ์ นางก็ยังได้รับการยอมรับจากท่านคานแล้ว ข้าว่านะ เจ้าหุบปากของเจ้าน่าจะดีกว่า ถ้ายังไม่อยากอยู่ในวังนี้อีกต่อไป ก็อย่าปากมากให้มันได้เรื่องราวเลย อย่าลืมสิ นางกำลังจะมาเป็นคนดูแลตำหนักวังหลังทั้งหมดนะ สนมมู่เจียเอ่ยตักเตือนออกมา แต่ทว่าใบหน้าของนางกลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสะใจ ที่หญิงสาวพวกนี้ชอบพูดจิกกัดแซะตัวขององค์หญิงแห่งชินไห่เสียๆร้ายๆ ปั้นข่าวมากมายเพื่อให้ชื่อเสียงขององค์หญิงเสื่อมเสีย องค์หญิง พวกนางกำลังว่าร้ายองค์หญิงนะเพคะ ให้ข้าไปตบสั่งสอนพวกนางดีหรือไม่ อู่เฉียวนางทนไม่ไหวที่เห็นคนอื่นมาใส่ร้ายเจ้านายตน จึงคิดจะไปสั่งสอนพวกคนปากไม่ดีพวกนั้นเสีย ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น กลับกันเถอะ พรุ่งนี้จะต้องเข้าพิธีแต่งงานแล้ว ไม่ต้องสร้างเรื่องราว องค์หญิงข่มความรู้สึกความโกรธเคืองในหัวใจของนาง และไม่ตอบโต้หญิงพวกนั้นที่ใส่ร้ายป้ายสีองค์หญิงว่าไม่บริสุทธิ์หรือถูกพวกโจรลักพาตัวไป ถึงจะไม่พอใจมากเท่าใด แต่ทว่าไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาเก็บใส่ใจ วันเวลายังอีกยาวไกล ขอให้ผ่านพ้นพิธีไปเสียก่อนเถิด พิธีแต่งตั้งองค์หญิงให้เสร็จสรรพหมดแล้ว ถึงค่อยจัดการทีหลังก็ยังไม่สาย องค์หญิงไม่ใช่คนที่จะยอมคนง่ายๆ หากใครดีมากับนาง นางก็จะดีกลับ หากใครร้ายมาแฝงไปด้วยความชั่วร้าย องค์หญิงก็ไม่ใช่คนไร้เดียงสาแต่อย่างใด ตั้งแต่เล็กจนโต เห็นแผนการมากมายในวังของเสด็จพ่อของนาง เรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว หากมีหญิงสาวก็ย่อมที่จะต้องมีความวุ่นวายติดตามมาด้วย หากเฉลียวฉลาดย่อมที่จะต้องจัดการอย่างถูกต้องถูกวิธี มากกว่าใช้กำลังไร้เหตุผลมันก็ไม่มีความหมาย จึงได้ตัดสินใจเดินหันหลังจากไปที่แห่งนี้และมุ่งตรงกลับไปที่ตำหนักรับรองขององค์หญิงแทน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แสงสีทองจากท้องฟ้าค่อยๆลับหายไป องค์หญิงมองดวงจันทร์กลมโตขนาดใหญ่ในเวลานี้ รู้สึกว่าตัวของนางต้องทำอะไรสักอย่าง ที่จะได้มีอำนาจมั่นคง นั่นก็คือจะต้องมีบุตรคนแรกให้กับท่านขานให้ได้ จะได้เป็นสิ่งยืนยันฐานอำนาจที่มั่นคงให้กับนางภายภาคหน้า
ที่จะอยู่ที่นี่ตราบชั่วลมหายใจที่พึ่งพาเดียวก็คือสามีและลูก เส้นทางที่เลือกเดินแสนลำบาก จะต้องก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ทุกฝีก้าวล้วนแล้วแต่จะต้องพบเจออุปสรรคทั้งหลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนางจะต้องมั่นคงก้าวเดินอย่างระวัง ดวงตากลมโตจดจ้องพระจันทร์อย่างคิดคำนวณเรื่องราวต่างๆเอาไว้ รอให้ถึงวันพรุ่งนี้ วันประกาศทั่วทั้งแผ่นดินแห่งแคว้นซีตาน ว่านางเป็นชายาเอกของท่านข่าน คนแรกและอาจจะเป็นคนเดียว คิดไปคิดมาสุดท้ายแล้วก็ต้องพักผ่อนอยู่ดี ร่างเรียวบอบบางค่อยๆขยับร่างกายขึ้นไปนอนบนเตียง ก่อนที่จะเอนกายลงบนเตียงและค่อยๆปิดเปลือกตา บังคับให้หลับไหลเพราะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จะต้องแต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณี เช้าวันรุ่งขึ้น พิธีจัดเตรียมงานทุกๆอย่างจัดเตรียมเอาไว้อย่างพร้อมเพรียง ชุดเจ้าสาวก็ถูกสวมใส่อย่างงดงามราวกับเทพธิดา เครื่องประดับบนหัวมากมายตระการตาเป็นอย่างยิ่ง องค์หญิงมองตัวเองในกระจกที่สวมใส่ชุดแต่งงานที่ถูกบรรจงตัดเย็บเป็นอย่างดี องค์หญิงได้เวลาแล้วเพคะ สาวใช้ข้างกายขององค์หญิงกล่าวขึ้นมาพร้อมกับจะนำพาองค์หญิงไปยังลานทำพิธีแต่งงานในแบบชนเผ่าซีตาน ข้าพร้อมแล้ว น้ำเสียงที่มั่นอกมั่นใจไต่ตองอย่างถูกต้องแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเจอทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดสิ้น องค์หญิงก้าวเดินไปอย่างสง่างามและงดงาม ดวงตาของนางเต็มไปด้วยไฟส่องประกายระยิบระยับ ดังมนต์ขลัง ทุกก้าวย่างของนางที่เดินนั้นเปรียบเสมือนชีวิตขององค์หญิงที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ พิธีถูกจัดตามประเพณีแบบชนเผ่า มีร้องไล่ลำไหว้ฟ้าดินมีการเต้นรำรอบกองไฟอย่างสง่า ใช้เวลา2ชั่วยามกว่าๆถึงจะสำเร็จ พร้อมกับประกาศดังกล่าวว่า ท่านคานได้แต่งพระชายาเอกเคียงข้างในเวลานี้ ผู้คนต่างร้องสรรเสริญ แสดงความยินดี ร่วมเฉลิมฉลองมงคลนี้ไม่ขาดเสียง ดนตรีดังกึกก้องไปทั่ว 3 วัน 3 คืนเป็นการฉลองมงคลที่ยิ่งใหญ่มากแห่งปี องค์หญิงได้ยินเสียงดนตรีไหม ช่างคึกครื้นกันเสียจริง ใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม และแสดงความยินดีกับเจ้านายของนาง อู่เฉียวพูดขึ้นมาในยามนี้ เจ้าก็ไปร่วมงานสิ งานรื่นเริงแบบนี้เจ้าควรจะได้ร่วมนะ องค์หญิงเอ่ยพลางให้สาวใช้คนสนิทขององค์หญิงนั้นไปชื่นชมดูงาน เสียงเพลงนั้นทำให้นางตื่นเต้น ถ้าหากนางอยากจะออกไปชื่นชมประเพณีการไล่รำในแบบซีตาน ก็ไม่อาจจะให้นางอยู่ที่นี่ ให้นางทำตัวให้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เอาไว้ให้ดี จะได้สอดส่องดูทุกๆอย่าง เมื่อยามจัดการอะไรจะได้ไม่มีปัญหา ไม่ได้หรอกเพคะ ข้าน้อยจะต้องอยู่จนกว่าองค์หญิงจะได้ฤกษ์ยามเข้าห้องหอเพคะ อูเฉียวพูดคำนี้ออกมาใบหน้าก็แดงระเรื่อขึ้นมา เพราะนางยังเป็นสาวที่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง พูดคำพูดที่น่าอายออกมาจะไม่ให้นางเอียงอายได้อย่างไร นางเป็นสาวเป็นแซ่ เหมือนคำพูดพวกนี้มันสะกิดหัวใจให้ตื่นเต้น เจ้าหน้าแดงไปแล้วนะ ไม่ต้องหรอกไปร่วมสนุกเถิด เดี๋ยวข้าจัดการเอง องค์หญิงอยากจะให้สาวใช้ของนางพักผ่อนบ้าง จึงบอกให้นางไปเสีย อูเฉียวเองก็คิดหนัก แต่สุดท้ายด้วยความที่กลัวองค์หญิงดุให้ จึงรีบออกไปในเวลาเดียวกันที่ท่านขานก็มาถึงพอดี กำลังเมากลุ่มๆ พาร่างกายใหญ่บึกบึนสูงโปร่งสวมใส่ชุดชนเผ่า ทรงผมถักเปียยาวเดินเข้ามาในห้องหอด้วยแววตาเรียบเฉย พอเข้ามาด้านในก็เป็นที่ตำหนักกลางของชายาเขาแล้ว สายตาสอดส่องมองเจ้าสาวทันใดนั้น ชายาข้า เจ้าอยู่ที่ไหน ข้ามาแล้ว น้ำเสียงชัดเจน น้ำเสียงพูดนั้นชัดเจนว่ากำลังเมามาย องค์หญิงที่ได้ยินก็ออกมาต้อนรับและเตรียมตัวที่จะทำหน้าที่ภรรยาในค่ำคืนนี้ ถึงในใจจะหวาดหวั่นก็ตามแต่หากอย่างไรเสีย นางนี้ก็ต้องทำหน้าที่ให้สำเร็จ